สวั
สดีครับวันนี้ THEGREADT นะฮะกลับมากับเกมเดิมที่เล่นอยู่เป็นประจำนะฮะคือ Summoner War Lost centuria นะฮะวันนี้ จะมา คือมันมีเด็กถามนะว่า ตรง chapter 6 เนี่ยเขาไม่ผ่านคือ chapter 6 มันสำคัญตรงที่ว่าถ้าผ่านดาวครบเนี่ยมันจะได้การ์ดส้มไง นี่ก็คือผมก็ยังไม่ผ่านนะฮะเพราะว่าผมไม่มีสูตรอะเล่นไปตามทีมที่ชอบแล้วมันไม่ได้หว่ะมันต้องเล่นตามแบบจารโบ๊ทนะฮะวันนี้ก็เลย ได้เชิญชวนอาจารย์โบ๊ทมา สอน
หวั
น้องๆนะฮะว่าเราจะผ่าน chapter 6 ได้ยังไง
หวัดดีครับ
คราวนี้ก็ เรามาดูกันก่อนนะฮะว่าอาจารย์โบ๊ทเขาจัดทีมยังไงอาจารย์โบ๊ทเขาดูทีม
ก็ หลักๆchapter 6เนี่ยมันต้องไอตัว skill ที่อีกฝั่งมันใช้อ่ะมันต้องใช้ buff damage มาให้ทีมเราหมายถึงว่า buff ตัวเพิ่ม ATK อ่ะ แล้วซึ่งมันมีสามตัวเนี้ยที่เขาแนะนำไว้อ่ะคือถ้ามีทุกตัวก็คือแนะนำว่าให้ใช้ทุกตัวเพราะว่ามัน buff กันไม่ทันเพราะว่าอีกฝ่ายอ่ะถ้าสมมุติว่ามันโดน buff อันเนี้ยไปอ่ะแล้วเราตัว buff damage ไม่ถึงอ่ะเราก็จะตีมันไม่เข้าก็คือเป็นอมตะถ้าเราไม่มี buff ตัว buff damage อ่ะ
สามตัวนี้ก็มีพิกซี่นะฮะมีมดน้ำแล้วก็ฮาปู ถูกป่ะ
ใช่พี่มีสามตัวนี้ที่แนะนำอยู่ข้างล่าง
แล้วต้องมีนกมา re-skill มันด้วยถูกป่ะ
ใช่แล้วก็หลักๆก็ใช้นกมา re skill แล้วก็ตัว เบอร์นาร์ดมา up speed
ก็เน้น buff นะฮะ ถ้าจะให้ผ่านให้ดีเนี่ยตัว damage นี่ก็จะเป็นตัวประเภท พิษเหรอผัวไฟอ่ะ
อ๋อตัว damage หลักก็ถ้าใครมีพีทก็แนะนำว่าให้ใช้พีทเพราะว่าจะจบได้เร็วหรือเอาพวกโจ๊กเกอร์อะไรเงี้ยโจ๊กลมมา burst damage ได้
ตีหมู่ใช่ไหมเน้นตีหมู่
เบอร์นาร์ดเนี่ยเอามาใช้ในกรณีเอ้ยไม่ใช่เบอร์นาร์ดตัวนก
โอเค
re skill เนี่ยเอามาใช้ในกรณีที่ว่าตัวพวกเนี้ยมันมาไม่ทันก็เลยต้องรีเอามา buff ดาบหรือใช้รีกับตัวพีทเพื่อเป็นตัวทำ damage
อืม โอเคงั้นเดี๋ยวเรา
แล้วก็แนะนำว่าตัวแท้งเนี่ยข้างหน้าขอหนาๆหน่อยเพราะว่าจะเน้นยืนนาน
โหเดี๋ยวนะ เลือด5,000กว่าเลยเหรอวะเพนกวินโหดสัตว์
ๆใช่
มางั้นเราไปเริ่มลุยกันเลยนะฮะอาจจะไม่ชัดนะฮะเพราะภาพคือจารย์โบ๊ทก็ไลฟ์เข้ามาใน Discord แล้วผมก็ capture นะฮะมันก็จะไม่ค่อยชัดก็จะกระตุกบ้างเพราะว่าเน็ตจารย์โบ๊ทอ่ะเป็นเน็ตชัยนาท
<laughs> ไม่เกี่ยวอย่าบูลลี่ดิพี่
อ๋อ อ๋อ โอเคนะฮะ เริ่มมาก็ต้องรีบ buff เลยเอาเรื่อง speed
buff speed เฉยๆพี่ แล้วก็อัดพีใส่ re skill
มี skill ไว้ใช้พิษต่อได้อีกรอบ
ถ้าอีกฝั่ง buff มาถ้าอีกฝั่ง
พิษมัน stack
buff นี้มาให้รีบใช้ buff ตัวเพิ่ม damage ได้เลย
อืม ตายตายก็ไอ้ค้อนตาย
พอ buff ใกล้หมดก็เอาตัวที่เป็นตัว buff ATK อะมา buff ต่อได้เลย
ใช้แบบนี้ทั้งสามด่านย่อยเลยใช่ไหม
ใช่พี่ใช้แบบนี้ได้หมดเลยสามด่าน
นะฮะก็จะเป็นแนวทางเพื่อให้คนเริ่มเล่นใหม่นะฮะจะได้มีการ์ดส้มเพิ่มอีกใบหนึ่ง
หลักๆคืออย่าให้ buff ATK หมดไปเด็ดขาดไม่งั้นจะตีไม่เข้าเลย
ต้องต่อเนื่องต้อง buff attack ต่อเนื่องนะฮะ พอมันใส่โล่เราก็โยนพิษใช่ไหม
ใช่พี่ หมายถึงว่า โยนพิษได้ทุกครั้งที่มีโอกาสเลยอะถ้าสมมติมันไม่มี buff ปีกอะ
เฮ้ยเฮ้ยค้างเฉย
บนเล่นปกตินะ
เออเนี่ยมันภาพมันค้างไปแล้ว เพนกวินตายห่าไปแล้ว หัวไฟเนี่ยจำเป็นนะเวลาเล่นเล่น rank ก็จำเป็นอยู่เหมือนกันนะ
จำเป็นแทบทุกด่านเลย
อืม หัวไฟนี่เป็นตัวที่ต้องมีอ่ะ
เดี๋ยวก็จะได้แจกช่วงแรงเท่าไหร่นะพี่
1,200หรือ1,700วะ
จำไม่ได้แต่ทุกคนต้องได้
1,200วะ ทุกคนต้องมีอ่ะเออ
นกนี่ก็เป็นตัว ระดับอะไรนะพี่หาง่ายเนาะ
นกมันขาวการ์ดขาว นกฮาปู้เนี่ยการ์ดขาว
ไม่ได้เอาตัว damage เดี่ยวมา
เฮ้ย 7-6 แล้วไม่ทันแล้วไอ้โบ๊ท
ไม่ทัน
อ้าว fail นะสรุปว่าการอัดคลิปครั้งนี้ fail นะฮะ เฮ้ยก่อนจะมาโชว์อะไรกันนี่มาโชว์อะไรเนี่ยโอ้
<laughs> ไม่เฟล เอาใหม่วะพี่เอาใหม่ปะ
ไม่
ว้ายหน้าแตกเลย
แหก
เดี๋ยวตัดเอาตอนชนะไปก็ได้มั้ง
เอาใหม่เลยมึง
<laughs> เดี๋ยวเอาตัว damage เดี่ยว
โอเคนะกลับมาใหม่สำหรับหลังจากที่ fail ไปรอบนึงนะฮะ เอาใหม่ อาจารย์โบ๊ทนี่
โอ้รู้สึกเขินเลยอ่ะหน้าแตก
fail ออกสื่อสัตว์เอ้ยกูสาแบบว่าพามาให้มาสอนน้องสอนเด็ก มา fail โชว์เขา
อ้า น่าเกลียดอ่ะ
ของจริงอ่ะ เปลี่ยนเอา damage นะฮะเอาไพ่ลมมานะฮะ
เนี่ยพอมัน buff ไอ้นี่เกาะปุ๊บเราต้องรีบใส่ buff ATK เลยนะไม่งั้นเดี๋ยวจะตีไม่เข้า
โอ้กระตุกชิบหายเลยรอบนี้ หลักการนะฮะก็คือพอมี buff เกาะทางฝั่งนู้น buff เกาะม่วงๆอ่ะเราต้อง buff attack ทันที ต่อเนื่องด้วย เอาแบบต่อเนื่อง
เนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ย buff ขาดไปละช่วงหนึ่งช็อตหนึ่ง
ไม่เป็นไรไว้ได้พิษ4 stack มันค้างไปเลยเนี่ยไอ้เฮ้ยอะไรวะ หายแล้ว
แต่ของโบทเล่นได้ปกตินะ
ก็มึงเล่นได้มึงไม่ได้ คือกูดูผ่าน Steam เข้าใจไหม มันก็ต้องผ่านเน็ตชัยนาทก่อนอะ
โอเค
มาแล้วนะฮะบัมม่วงนะฮะเราก็อย่าให้ attack ขาด ต้องต่อเนื่องเลยทีเดียว เฮ้ยทันไหมเนี่ย โอ้3-4 วิน่าจะสบายสบาย buff แหลกนะทีม buff แหลกอย่าให้ขาด buff attack นะฮะ ต้องให้ต่อเนื่องไปเลย ตัว damage ก็น้อยนะเนี่ยแต่ก็ทันแหละดูแล้ว เพราะว่าไอ้ไพ่มันเตะแรง ไพ่ไม่ค่อยติดคีย์วะมึงไม่ได้ใส่ rune ดาบอ่ะ
ใส่พี่
ดูไม่ค่อยติด อ้าวอ้าวมึงเดี๋ยวยายรายเดือนโทรมาเดี๋ยวยายนีโทรมาอะไรของมึงเนี่ย
ชนะแล้วทุกคน
โอเคชนะแล้วนะครับ3 ดาวหมดหน้าที่ของกูแล้ว
ก็เดี๋ยวให้ดู
ว่า
เดี๋ยวให้ดูทีมอีกทีแล้วทุกคนจะได้ เอาค้างแล้ว
เหี้ยอะไรยายนีโทรมาค้างเลยนะเมื่อกี้ก็ยายรายเดือนโทรมา สลับกันไปเดือนเดือน
ตายแล้วเนี่ยทุกคนก็เดี๋ยวดูทีมกันอีกรอบ
นี่นะฮะ ทีมของจารโบ๊ทนะฮะเป็นประมาณนี้นะอย่าลืมว่าพออีกฝั่งใช้ buff ม่วงมาเนี่ย เราต้อง buff attack ทันที ต่อเนื่องยาวไปเลยแล้วก็ใช้ damage พวกพิษพวก damage หมูยายนีวางก่อนสิเดี๋ยวนี่เขาทำธุระกันอยู่ ไม่รู้เรื่องเลยยายนีเนี่ย
มีคือตัว damage หมู่ตัวหลักคือตัวเสกพิษตัวนี้
ผัวไฟนะฮะตัวนี้
แล้วก็ หัวไฟ แล้วก็ตัว damage ที่เป็น damage เดี่ยวคือ น่าจะมีกันทุกคนนะ เป็น
มีแล้วตัวแจกไอ้สัตว์
ตัว ไพ่ลม เออ โอเค เดี๋ยวว่าไปรับสายเยนีก่อนนะ บ๊ายบาย
โอเคครับสวัสดีนะครับทุกคนวันนี้ก็
สวัสดีครับ
จบหยุดกันเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ เรียกว่าหา OBS ไม่เจอวะนี่โอเคบายครับ